ผู้สูงอายุการรวมตัวกันของผู้สูงอายุที่มีความถนัดของแต่ละคนครับมาประดิษฐ์ของใช้จากขยะรีไซเคิลที่มีความหลากหลายใช้ประโยชน์ได้อย่างไรจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามได้จากรายงานครับ
กลุ่มผู้สูงอายุอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ได้รวมตัวกันอย่างเข้มแข็งนำขยะรีไซเคิลมาทำของใช้ในครัวเรือนสร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัวค่ะ
ที่โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลสันทรายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่กลุ่มผู้สูงอายุได้นำขยะรีไซเคิลมาประดิษฐ์เป็นของใช้ตามภูมิปัญญาและความถนัดของตนเอง เช่นลุงมีสวนพลูได้นำถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มกล่องนมมาทำเป็นตะกร้าใส่ของใช้เสื่อน้ำมันบุด้านในได้ตะกร้าใส่ของที่แข็งแรงสวยงาม แม่ครูบุญเอื้อศรีสดได้เล่าว่าถุงพลาสติกที่ใส่ของทั่วไปนำมาตัดเป็นเส้นนำมาถักเป็นกระเป๋าหมวกใช้แทนไหมพรมได้ส่วนหลอดกาแฟซองกาแฟซองโอวัลตินนำมาสานเป็นกระเป๋าที่รองนั่งและตะกร้าได้ สำหรับซองน้ำยาปรับผ้านุ่มนอกจากจะทำเป็นตะกร้าได้แล้วก็นำมาตัดเป็นดอกไม้ขายดีมากช่วงงานบุญสลากพัดจะมีลูกค้าสั่งเป็นจำนวนมากผางประทีปทำจากกระป๋องน้ำอัดลมกระป๋องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ช่วงเทศกาลยี่เป็งก็จะมีคนสั่งจองจำนวนมากเช่นกัน ส่วนฝาพัดลมเก่าก็นำมาทำถังอเนกประสงค์ใช้สายยางที่โดนรถเหยียบทำเป็นขอบตะกร้าขวดน้ำอัดลมที่มีขนาดใหญ่สามารถนำมาปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกหรือทำเป็นกระถางต้นไม้ได้ ขยะรีไซเคิลทุกอย่างสามารถนำมาทำเป็นของใช้ได้ตามภูมิปัญญาประดิษฐ์
นอกจากนี้น้ำยาซองน้ำยาปลาผ้านุ่มนะเจ้าเราสามารถที่จะเอาทำเป็นดอกไม้นะเจ้าแม่บัวเขียวก็บอกว่าเขาน่าจะเอา สลากบ้านเฮานะเจ้าก็เอามาขายทำทำเสร็จแล้วเอามาขาย ดอกละสองบาทนะเจ้าเนาะจะอันผู้สูงอายุก็สามารถมีรายได้ได้นะเจ้า
สำหรับด้านการตลาดนอกจากกลุ่มผู้สูงอายุจะได้รับการสั่งตามช่วงเทศกาลแล้วผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระเป๋าตะกร้าเทศบาลตำบลสันทรายได้วางจำหน่ายที่สำนักงานเทศบาลเพื่อให้คนที่มาติดต่องานเจ้าหน้าที่ได้ช่วยอุดหนุนซึ่งในอนาคตทางเทศบาลจะเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายผ่านเว็บไซต์และขายออนไลน์รวมทั้งการพัฒนาแพ็กเกจให้น่าสนใจอีกด้วย
ในการส่งเสริมในอนาคตนะครับ คงต้อง ต้องหาช่องทางนะครับในการจำหน่ายให้กับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ที่มันมีความตั้งใจ ในการที่นำขยะรีไซเคิลนะครับซึ่งเป็นการช่วยลดภาระของเทศบาล ในการที่ต้องเสียค่าขยะนะครับช่องทางในอนาคต ทางเทศบาลคงจะต้องหาช่องทางการจัดจำหน่าย นะครับในช่องทางอื่นเพิ่มขึ้นอย่างเช่นจะต้องมีเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ช่องทางในการช่วย ผู้สูงอายุจำหน่ายต้องมีเรื่องของการ packing ขึ้นมานะครับไอ้ต้องขายทางออนไลน์ ตรงนี้เป็นอนาคตที่เราต้องต้องต้องส่งเสริมเพราะว่า
ขยะรีไซเคิลจะไม่เป็นขยะอีกต่อไป หากนำมาแปรรูปเป็นของใช้ ช่วยกันให้กำลังใจผู้ผลิตสินค้าจากขยะรีไซเคิลด้วยการซื้อสินค้าที่ทำมาจากขยะรีไซเคิลนะคะ และอย่าลืมลดรับ ลดให้ ลดใช้ถุงพลาสติก นิรุชวินอริยากุลโลถ่ายภาพ วาทินีบุญเก่ง เอ็น บี ที เชียงใหม่ รายงาน
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าขยะที่เราเห็นกันอยู่สามารถมาแปลงเป็นของตกแต่งบ้าน
อืมสวยมากเลยนะคะ
เอากลับมาเป็นของใช้ได้อีก
ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องช่วยกันทั้งช่วยกันไปอุดหนุน
ครับ
ผลิตภัณฑ์จากสินค้าขยะรีไซเคิลรวมไปถึงลดรับลดให้งดใช้ถุงพลาสติกกันด้วยนะคะ
ครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ